ต่างบ้านครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเช่นเคยครับไมดัมมี่ฮะแบบนี้แบบนี้เล่นอะไรดีเราเรือสิครับแบบนี้เราปล่อยมานะขอยนุญาตปล่อยมาเฮ้ยปล่อยขออ,ออะไรเยอะแยะตัวเดียวก็พอ,พอ อฮาะาจุดพูอย่างเดียวครับเกมนี้าาจุดพูอย่างเดียวจุดพูอย่างเดียวจะไปลงเรือก่อนเลยอย่างอื่นอย่าเพิ่งไปสนใจครับขอลงเรือกอน ลงเรือก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะลงเรือตรงไหน,นดีตรงนี้าฮะดาวเทียมต้องมารงเรือดำน้ำเราสามไปเลยครับท่านนายกบอกต้องซื้อเรือดำน้ำเชื่อท่านนายกเลยไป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 เป็นของสาม ปึ๊ปบปั๊บไฟฟ้าครับอยาให้มามีปัญหาอยาให้มีปัญหาไฟฟ้าการไฟฟ้า่ยฟฟาอยเรือดำน้ำไปไหอยเรือน้ำมา ไปดิฮะขึ้นไปดูก่อนบนบกอ่ะอย่าใครก็ตามอย่าเพิ่งทำร้ายเรานะอ้อมไปสก,กายเลยอ้อมไปสก,กายเลยเข้นมาขึ้นมาขึ้นมาเข้ามาม

阴风变。好没？啊哇！Yang Nai 可否 suit ได้บ้าง？完了。嗯哼。 คุยกันหน่อยนะคุยกันหน่อยนะแบ่งกันหน่อยนะพวกนะเออขอแบ่งขอแบ่งสัมปทานกันหน่อยเอาเอาดิฮะเอเดยวยิยยงผมดิปื <c oughs> นกดลงมาเอามาดเาิเอากันใหญ่เอากันใหญ่ ผมเยอะกว่าปลาหมึกสิครับปลาหมึกสิครับออตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเอาดีครับเอาดีครับ ้องกันไว้เราการไฟฟ้านครหลวงเราโอ้โหส่ผมแบบนี้เอใส่ผมแบบงี้เลยเหเอาได้ได้เอาได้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 มาผมอยู่ไหนอะ จะไม่ยอมเสียโอ้โหเสียไปจนได้ครับเอาเก็บกล่องได้ครับยังแจมแมวครับโอ้บ้านเขานั่นนะบ้านเราอยู่นี่เนาะบ้านเราอยู่นี่บ้านเราอยู่นี่เรือเราต้องมาดิบังไฟเราต้องมาแล้วแหละจังวานี้ โอ้โ anyway. หตรงนี้มีมันใช้เครื่องบินในการโจมตีนะครับนั่นนะมาตรงนี้ผมขอโอ้โหารกาจิงารกาจิงตรงนี้ายกาจิงบอกไปแล้วายกาจริง วุ่นวายกับผมอย่าวุ่นวายกับผมคอร้องครับคอร้องครับคอร้องหามวุ่วายกับผมครับคอร้องครับจุดบังไฟเลยครับผมห้ามวุ่นวายกับผมนะครับ บังไฟมีครับอ <red> ืมเอาดีครับบังไฟเราทำงานแล้วครับตอนนี้ปลาหมึกรัวๆเลยครับเราโอ้โหด่านนู้นด่านนู้นด่านนู้น ขอบังไฟรัวๆครับใครบินมาไม่ได้นะผมยิงนะฮะตรงนี้ไม่มีใครได้ไปนะมาเผาอย่างเดียวเรานี่ใครบินมายิงผมยิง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 เอาดิเอาดีเอาดี ก่อนเอามันก่อนเราเน้นปอมหมึกเยอะๆครับปอมหมึกเยอะๆเรือดำน้ำด้วยสอยไปอตอนนี้ฝั่งนี้เป็นไงเนี่ย,ยเอาปล่อยเขาลุกกันไปครับด้านนู้น เรียบร้อยครับไฟฟ้าหมดแล้วฮะเยงบันปายไปจอบดูฝั่งทางนู้นดิเราเน้นที่เรือครัรบกระฟุงปลาหมึก ไปไหนน่ะนะมินไปไหนลงทุนเยอะหน่อยนะครับอารมณ์อย่างเดียวครับเราเอาดีครับ สำรวจด้านนี้ดิสีแดงมีอะไรบ้างเนี่ยฮะไปดูสีแดงหน่อยเอาดีเอาดีเอาดีเอาหมึกเราต้องเยอะๆนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยมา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 ไอ้นี่มันมีของหนัก

อ่าด่าน้ำตรงนี้เราต้องยึดไว้ครับหมายรับคนหมายมันไม่ดีเลยคร i บ

ปล่อยเขาไปตรงนั้นและฮะเราต้องการครับตรงนี้เราต้องการ ตั้งหมดครับเ,รเดินเข้าไปสีไหนที่มาไล่การหน่อยในพวกนี้ไม่มีอะไรเนาะปล่อยมันไว้ยังไ,ไ,ไนะงฮะ เก็บหน่อยเก็บหน่อยตรงนี้ทำไมมนจังเนี่ยคืออะไรครับด่านนนคืออะไรไปกบมามึงเรเาไปกบมา คุมเกมไหยครับอ้าวลุกมนเลยครับยูนิตพร้อมเอ่อคืออะไรครับ อยิงมาครับออยบอ,อสองหนึ่งมั้งั้นเอาไงครับสองหนึ่งก็เอาเลยครับลุยนะครับผมเอาไปแล้วด้านนี้ยอมไปแล้ว Unit lost. Unit lost. Unit. ready. Hello. Unit ready. Typhoon attacks up. Running. ไปนู่นเลยแล้วกันเออเอาดิเข้ายอมแพ้เลยเหรอฮะยอมแพ้เราก็เดินต่อเลยครับมาฮะมันเตือนอะไรผมมาตรงนั้นเอามาดิ อ,อ๋อตรงนี้มีเรือลำน้ำเป็นฝูงเลยอ่ะอ้าวลุยครับผมขอยิงก่อนห้อยมาห้อยมา อยกับคอกับเรา t อยกับหน้าน้ำเราเลยนะครบเธอจะออนโฮทำไมอันนี้เป็นการสู้กันด้วย

ล re ุยมันปลาหมึกเราลุยมันขยำมันปลาหมึกเราต้องไปขยำมันการเงินเขาค่อนข้างนี <orig> ้จะมีปัญหานะเท่าท <certainly> ี่ดูนะการเงินเขามีปัญหานะครับมนอาจจะสู้เราด้วย ผมก็ต้องจัดการรดแรงมันนี่แหละนะฮะมาครับเอามมือเราไปขย้ำเขาหน่อยจัดการไปที่รดแรงก่อนเลยครับสู้เขาสิครับพวกสู้เขาดีครับสู้เขาสิ จัดการมันเอามือรอต้องจัดการมันเฮ้ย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 จะมายิงผมทำไ,ไม<น>ยาดิโอ้โหโดนไปขย้ำนี่ไปขย้ำมัน ยิงไปที่บ้านเลยครับจมได้หมดแลยครับตอนนี้เรียบร้อยครับปิดเกมครับลุยให้เราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ม,มีปลาหมึกมาจัดการมันดิจัดการมันดิฮะจัดการ,ม,ากรมันเงาปลาหมึกเราอ,อ,อยู่ไหนอะ เราต้องใช้เรือดำน้ำด้วยบกค่ะจัดการปลาหมึกนะฮะไปยิงมัน

โดนโดนเรือดำน้ำผมซอยให้เป็นไงละพวกแมวเลยเรือดำน้ำพอแล้วครับยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอออกมาเยิงปล่อยกันได้หรอปล่อยกันได้เหรอ เดี๋ยวผมรอเรือดำน้ำผมก่อนนะครับกำลังสั่งซื้ออยู่นะฮะตอนนี้กำลังสั่งซื้ออยู่นะครับบานตรงนี้ไม่อยากยึดคุมไปครับเรารอเรือดำน้ำมามันก็ไม่ยอมแพ้เนาะไปพวก ความหมายก็จะยิงผมอ่ะบินมาตรงนี้เนี่ยเขาจะบินมายิงใช่ไหมเนี่ยโอ้เอามาครับสงสัยคงต้องรอให้ผมปิดเกมแล้ดูแล้วนะฮะคงคิดว่าดูดีว่าจะปิดได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะจัดไฟรานี่บังไฟพญานาค ไปอีกลำไปตรงนี้ตัดปีโดเร็วมากฮะฮะประกบคู่ครับน่าเกลียดมากจะบินมายิงผมอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมซื้อมาแพงนะครับจะบินมายิงอย่างนั้นไม่ได้นะฮะถอยมาเออเราก็ถอยมาครับนี่ยิงายเอาดิฮะซ้ายขวาหน้าหลังจะรับมือยังไงเอาแล้วแต่นะมาอีก ขยับตอยไปนิดนึงอะไรฮะรย,ยิงใส่เลยเนี่ยมีปัญหานักเลยเยิงใส่เลยครับไปทางนู้นด้วยจุดพวไปเรียรบร้อยครับ ยืดเยื้อนิดนึงฮะเกมนี้โอ้โหยี่สิบนาทีเลยอยืดเยื้อนิดนึงครับแต่ก็จบลงได้นะครับเป็นเกมชาวเกาะครับนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ like, กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องไมด u ม m ีด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะสลับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ